เสื้อผมนี่กัน โอ้หอม สุดยอดเลยวะ คั่วแห้มเป็ดครับใส่ใบสนใส่ใบจันทร์ คั่วแห้งๆหอม
Nigga, why you babysitting? Only two or three shots. I'ma show you how to.
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับพ่อครัวหัวป่าก์พานำมาเที่ยวครับวันนี้เราจะมา คั่วเป็ด นี่ เดี๋ยวเราจะมาสับก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคั่วแบบเมืองๆนี่โอ้มีผักด้วย อ่ะกุ๊กล้าง นี่ครับขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะต้มน้ำแล้วก็ เดี๋ยวจะมา ลวกเป็ดก่อนครับนี่เพราะมันนานแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลวกเป็ด แล้วก็ลวกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาสับแล้วก็มา คั่วกันครับโอ้หัวเป็ด ลงไปเลย ทั้งตัว นานแล้วครับ นี่ลวกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาผัดกันครับ ใบจันทร์ครับ หั่นไว้เลย นี่เลยหั่น โอ้แห้มเป็ด นี่เป็ดของเราครับต้มอยู่ ว้าว ต้มให้ยางมันออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาคั่วกัน ตอนนี้ <coughs> เราอุ่นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราตักพักไว้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสับเป็ดกันครับ โอ้โหมี ตูดเป็ดด้วย ยอด นี่ขามัน ถึงเวลาสับเป็ดแล้วครับ อืมนี่ตับนะครับนี่ ข้างใน หอมครับ ตูดมัน หั่นเลยครับ หัว หอมมากเลย ตอนนี้เราสับเป็ดเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาตั้งกระทะผัดเลยครับ เปิดไฟละ จะใส่น้ำมันลงไปครับ ถึงเวลาผัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปครับนี่ในกระทะ กระทะร้อนเดี๋ยวเราลงกระเทียมลงไปครับ กระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ผัดลงไปก่อน ลงเลยครับ ใบมะกรูดตะไคร้ใส่ลงไปครับ ข่า ผัดแบบ คั่วแห้มเมืองๆครับ ยอด เป็ด คั่วแห้มเป็ดครับ วันนี้ หอม ใส่พริกลงไปเลยครับ หมดเลย หอมขนาดเลย หอมแล้วครับใส่เป็ดลงไปครับ ไปเลย คลุกเคล้าครับ น้ำลงไปนิดนึง หอม น้ำมันหอยลงไปครับ ใส่พอประมาณ ซอสครับ ซอสฝาเหลืองซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสครับ เรียบร้อยครับ
Okay.
ใส่ผักไป ขอแก๊สหน่อย ไปครับ หอมมาก ใส่ผักลงไป หอมขนาดเลยปะ ยอดนี่ มาขนาดเลยครับ เยอะๆหอม
แล้วพริกอะไรอย่างใส่เนี่ย
ฮะ
แล้วพริกอะไรอย่าง
พริกแกงเมืองนะครับปะ ซื้อพริกแกงเมืองมาเลย
ใส่แล้วที่เห็นสกกำไปแล้ว ผงกะหรี่นะ
อืมใส่ผงกะหรี่ยิ่งเหมาะเผ็ด หอม
จะหอมหน่อย
อืม
จู้ไปจ้า
หอมมาก อ๋อหอม ยอด นี่ผัดเป็ด ใส่ใบสน โกสนครับ อืมดู หม้อหนึ่งใหญ่มากเลยคั่วแห้มเป็ด อืม ยอด ชิมดู อืม เหมาะ